น้องมีแผนใหม่ลืมไล่แล้วน้อแผนเก่าเลยลืมเรื่องของเฮาคอยแลเจ้ากอดกันนอนหน้าเอาผ้าห่มพื้นเดียวหักกมเกี้ยวบม่มีเรื่องเศร้าเมื่อน้องได้เลือกเขาเรื่องของเฮาก็ต้องจบลง สุขสบายดีผมแมงพี่น้องเมื่อนี้พบกับผู้ขาผู้เก่าผู้เดิมคือจารย์ก่อเนาะจำพรกระหางหายจาก Youtube มาตะดนเนาะเมื่อนี้ก็มีโอกาสมีเวลาสี่มาอ่านเพลงซึ่งเป็นเพลงที่ข้าพเจ้าได้ประพันธ์ขึ้นมาเองและก็ยังบททันได้อัดกำลังหาวิธีทางอยู่หาท่นหอนในการสิอ่านเพลงเพื่อเป็นการส่งเสริม ทางด้านวัฒนธรรมเกี่ยวกับเพลงเนาะการแต่งกอนแต่งเพลงสนั่นข้าพเจ้าจะมาบันทึก,กลงในซอง youtube ของเตรียมใจเนาะเสียงเป็น youtube ของข้าพเจ้ากับหมู่ที่เด็ดพรวมกันแต่ก็เห็ุเมื่อายคลิปแล้วสไลด์แมนคลิปที่คนนิยมสมสอบคลิปที่คนหมักเบิง่งในแมนคลิปเกี่ยวกับเพลงเกี่ยวกับเหล่านิทานอย่างต่างๆเนาะ ที่ทานโวนหัวอําอย่างต่างต่างเออยอดยอดวิวกับขึ้นเที่ควรสนับเมื้อนี้ข้าพเจ้าจะไดิมาอัดเพลงที่ข้าพเจ้าแต่งเึิงเสียอัดประมาณจักสามเพลงกับพอเนาะเพลงที่หนึ่งพงิยงไพ่ทาสาวเนาะเป็นเพลงที่ข้าพเจ้าแต่งขึ้นมาโดยความรูซึกโดยประสบการณ์ตัวจริงเนาะที่ได้หักกับสาวคนหนึ่งและสาวคนนั้น ได้ห่างหายไปจากชีวิตของข้าพเจ้าเนาะข้าพเจ้าเชี้อให้ฟังบนลบุมบนลก็ฟังน้ากันนาอพผมแม่พี่นอ้องลองฟังเบิ่มัันสปินได้ยินเสียงลมตองใบตองอยางแก่งไปมาสายลมพัดถึกกายาตามทงนานังพีอิงพาย คิดฮอดผู้สาวยามลมหนาวเจ้าจากบ้านไปไปเย็นอยู่วิท่าลัยไปอยู่ไกลบ่ได้ตาโอมาน้องได้เย็นต่ออยู่คอศอเมืองใหญ่เป็นนักเขียนวิท่าลัยสอบได้ขุสาตภาษา น้องคงได้ดีมีเพื่อนฝูงมากมายหลายหน้าพร้อมท้งเจ้าของภาษาที่เข้ามาเที่ยวสมบ้านเฮาน้องมีแผ่นใหม่ลืมไรแล้วนาะแผ่นเก่าเลยลืมเรื่องของเฮาคอยแลเจ้ากอดกันนอนหน้าเอา ผ้าคมพื้นเดียวหักกมเกี้ยวบ่มีเรื่องเศร้าเมื่อน้องได้เลือกเขาเรื่องของเขาก็ต้องจบลงน้องยันจบมาอนุปริญญามาภากพ่อแม่พร้อมทางเท่าแกแห็นมาขอ้อง ได้แฟนต่างเดนได้ควงแขนตามความประสงค์ทวนตัวไอ้นั้นก็คงอยู่ทุ่งนาพิงไปคนเดียวเจ้ามีแผนใหม่ลืมไลลและอ้อแผนเก่าเลยลืมเรื่องของเงาคอยแลเจ้ากอดกันหน,นา พาห่มพื้นเดียวหักกมเกี้ยวบพมีเรื่องเศร้าเมื่อน้องได้เลือกเขาเรื่องของเฮาก็ต้องจบลงน้องเห็นจบมาอนุปาลิญญามาพากพ่อแม่พร้อมทางเท่าแก่เห็นมาขออนุอง ได้แฟนต่างเด่นได้ควงแขนตามความประสงค์ส่วนตัวอ้ายนั้นก็คงอยู่ท้องนาพีิงไยคนเดียวอเพียงที่สองมาเนาะเพลงที่หนึ่งจบไปเพียงที่สองจากบ้านเกิดเนาะมวนบระมวนกำันกันเนา่น้องจากบ้านเกิด ฝ่ายทงออกจากผัดภาคบ้านเกิดเมืองนอนเหมือนนกไก่คอนบินจอนบหูเหือนหังพายุทะเลอมไปตามกระแสมุนเวียนวังบ่หูสิได้คืออื่นหังข้างก่อนข้าวหลังที่อยู่อาศัย เพื่อนพวกหมู่เก่าของเฮาจักเป็นจ <submerged> ังได๋จากบ้านมาไกลหลายปีบ่ได้ข่าวค่าวพ่อแม่อยู่บ้านเอื้อยอ้ายพร้อมทั้งน้องสาวอีกอันหนึ่งก็คือแผ่นเฮาคิดฮอดชมเจ้าจักเป็นจังได๋บ่หินกาว ขานีจากมาแต่ดลเพราะความยากจนต้องอดทนต่อสู้เลยไปถึงว่าจากมาไกลแต่หัวใจยังห่วงหาบ่หินเก่าวขานี้จากมาแต่ดลเพราะความยากจนต้องทนขายันเลื่อยไป ต้องอดทนสู้บ่ฮสิเฮ็ดแนวใดถึงว่าจากบ้านมาไกลแต่หัวใจย,ยังหวงหาถ้าว่าได้ดีมีเงินพอได้ใส้จ่ายฐา,านะมันคงยมามใดจะกลับไปเยี่ยมยามบ้านนาถึงจากมาไกล หัวใจยังคิดถึงใบหน้าคิดถึงอ้อมกอดมันดาคิดถึงมารดาที่อยู่บ้านของเอาเพียงนี้อยากลืมดอกบุห้องตะดนเอาไปไน้องบ่หินกา้ามคานี้จากมาแต่ดนพอ่อความยากจนสองทนขายันเลือ่อยไป ต้องอดทนโซบงเสียเหตุนวใดถึงว่าจากบ้านมาไกลแต่หัวใจยังห่วงหาถ้าว่าได้ดีมีเงินพ่อได้ใส่ใจถ้านะมันคงย่ำใดจะกลับไปเยี่ยมยาบ้านนาถึงจากมาไกล หัวใจยังคิดถึงใบหน้าคิดถึงอ้อมกอดมานาคิดถึงบิดาอยู่ที่บ้านของเงาเอาเพียงที่สามเนาะเอาขอเอาขอให้จากสามเพลงเนาะเอาเพลงที่สามมาซ้ำหักเนาะเพลงนี้เนาะ เพลงซำหักเป็นทำเพลงแบบจังหวะสามชาเราพี่น้อง,องสังมาเจ๊ง่ายมีแฟลไหลแท่นอนางเจ้าคงเจ็ปวดกับความล้างเมื่อครั้งพบกับแฟนเก่าเจ้าคงสสเเ็จบลายเกือบสิตายและนหักเขาสุดท้ายเข้าไปจากเจ้านาั่งซึมเศร้ากำมขึ้นน้ำตา เจ้าจึงเหตส่ยผู้สายที่เขาวังดีหักเจ้าอิเล่พักดีและหวงหาเจ้าเว้าใส่ยอายว่าถึกสายอื่นฮักอุกมาถึงว่าอายฮักจริงกระยาเจ้าว่าสิบ่ะเลือกไพมีแฟนหลายคนบ่สับสน,น,นวนวายน่นางน้องเจ้า คงจะบอกวางหาหงทางตัวแผนเลื่อยไปตัวผู้นั้นผู้นี้ว่าน้องบ่มีใ่อื่นคนใหม่บ่นานถือเขาจับได้เมื่อรถไฟสองลางตํำการหยุดเถิดคนดีหยุดที่สามีแฟนหลายคนมหาหักไอ้เถิดนาน่ามนสร้างตนอย่าได้หัน ไอ้จะหักน้องประคองหักเยืนเหยาวมันสองเฮาคงจะสุขสันหักมันเสนนี้แลเดอนมีแฟนหลายคนบ่สับสนวุ่นวายนนอนนางน้องเจ้าคงจะบ่ววางหาหนทางตัวแพนเรื่อยไปตัวผู้นั้นผู้นี้ ว่าน้องบ่มีใจอื่นคนใหม่โบนานดรือเขาจับได้เมื่อรถไฟสองล่างตำการหยุดตีหยุดเถิดคนดียุดทีสามีแฟนหลายคนมหักไอ้เถิดน้าหนามนสร้างตนอย่าได้หัน ไอ้จากน้องประคองหักเงินยามันสองเฮาคงจะสุขสันหักมันสซวนี้ลันเดินขอโจมเพียงเท่านี้เนาะบไม่มีหนากเนาะวนๆกับกดไล์กดแซ่ค่ะปรเจันเดลาจนโกนาจำพร